กับคนในองค์กรตรงนี้เป็นการจุดประกายที่สำคัญนะผมคิดว่าถ้าในทุกองค์กรไม่ว่าจะเป็นภาครัฐ เอกชนสมาคมองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยได้ดูแลใน กลุ่มพนักงานหรือกลุ่มสมาชิกที่ตัวเองรับผิดชอบอยู่เนี่ยเราทำกันเพิ่มจำนวนมากขึ้นมากขึ้นนะครับ
คุณผู้ชมคะวันนี้เรามาติดตามกับโครงการผู้บริหารห่วงใยคนในองค์กรและลูกค้าค่ะ ซึ่งเราอยู่กันที่นี่นะคะ SB Design Square สาขาภูเก็ตค่ะ วันนี้ที่นี่เขามีโครงการนี้เกิดขึ้นหลังจากที่ทางด้านผู้บริหารในองค์กรของเขาเห็นความห่วงใยของเหล่าบรรดาบุคลากรนั่นเองนะคะ นี่เป็นหนึ่งท่านที่เราเชิญมาพูดคุยค่ะ ก็คือทางด้านคุณธนทัต ชวาลดิฐท่านเป็นกรรมการบริหารบริษัท SB Design Square จำกัดนั่นเองค่ะ ถามทางด้านท่านสักนิดหนึ่งนะคะว่ากับการทำโครงการนี้เกิดขึ้นที่นี่ท่านคิดเห็นยังไงกับการเริ่มต้นโครงการนี้ขึ้นคะ
ผมว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่ดีนะฮะแล้วก็เราบริษัทเราสนับสนุน เพราะเราเห็นว่าเรื่องที่สำคัญที่สุดคือเรื่องของคนนะฮะเรื่องของสุขภาพเรื่องของความปลอดภัยนะฮะเราพร้อมจะสนับสนุนแล้วก็จุดประกายนะฮะผลักดันเรื่องนี้อย่างเต็มที่ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยจะสำเร็จมากน้อยแค่ไหนขึ้นอยู่ตัวพนักงานเอง ขึ้นอยู่กับตัวลูกค้าของเราเองที่เขาเห็นความสำคัญแล้วก็ร่วมมือแล้วทำแล้วมันเห็นผลแล้วเห็นประโยชน์ที่ได้นะฮะแล้วเราเชื่อว่าเขาจะต้องเห็นผลประโยชน์ถ้าเขาทำนะฮะจริงๆผมเชื่ออย่างนั้น
ค่ะ จากนี้ไปมองว่าในส่วนขององค์กรของท่านเองเนี่ยนะคะ จะมีมาตรการอื่นเพิ่มเติมนอกเหนือจากการทำ MOU กับองค์กรอื่นไหมคะ
ผมมีความเชื่อว่าเราเป็นลักษณะขอความร่วมมือนะฮะให้กับพนักงานว่าขอให้
ค่ะ
ร่วมกันใส่หมวกกันน็อกขับขี่ระมัดระวังสวมเข็มขัดนิรภัยเคารพกฎจราจรนะฮะผมคิดว่าเขาทำสักพักหนึ่งนะฮะแล้วก็เกิดความเคยชินแล้วเขาเห็นว่ามันเป็นประโยชน์มันเป็นสิ่งที่ไม่ได้เป็นภาระอะไร ผมว่าเราไม่ต้องไปบังคับเขานะฮะเขาทำเอง
ค่ะ อยากจะให้ท่านนะคะเชิญชวนองค์กรอื่นๆนะคะ ที่จะต้องให้ความสำคัญกับเรื่องของอุบัติเหตุทางท้องถนนให้มากยิ่งขึ้นเหมือนองค์กรของเราค่ะ
ครับผมอยากจะเชิญชวนนะฮะว่าเป็นสิ่งที่ ไม่ได้ยาก แล้วก็ทำแล้วมีประโยชน์นะฮะแล้วก็ไม่ใช่กับตัวเรา มันกับคนรอบข้างกับคนอื่นๆที่เขาอาจจะไม่ได้ทำหรือทำนะครับขออยากเชิญชวนนะครับผมเป็นสิ่งที่ดีจริงๆ
ค่ะ และนี่เป็นอีกหนึ่งผู้บริหารนะคะของ SB Design Square จำกัดละค่ะที่เห็นความสำคัญของเหล่าบรรดาบุคลากรในองค์กรของเขา สาขาภูเก็ตเป็นจุดเริ่มต้นนะคะ แต่จากนี้ไปค่ะ ทางด้านพนักงานขององค์กรแห่งนี้นะคะ จะมีความสำคัญ และก็สวมหมวกกันน็อกกันมากน้อยขนาดไหน คุณสามารถติดตามกันได้กับ โอดี้ นิวส์ ค่ะ